คว้าตั๋วเรียบร้อย เปิดรายชื่อครบทุกชาติได้ไปต่อรอบ 16 ทีมศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 โดยหลังผ่านการแข่งขันในรอบแรกครบ 3 นัดทั้ง 4 กลุ่ม ซึ่งแม้จะเหลืออีก 4 กลุ่มที่ยังมีโปรแกรมลงแข่งขัน แต่ตอนนี้ได้ครบแล้ว 16 ชาติที่สามารถเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่ทำผลงานชนะ 2 แพ้ 1 นัดมี 7 คะแนนก็ถือเป็น1ใน 16 ประเทศที่สามารถการันตีผ่านเข้ารอบ 16 ทีมเช่นกัน สรุปทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 กลุ่ม A เนเธอร์แลนด์และไทย กลุ่ม B อิตาลีและเบลเยียม กลุ่ม C บราซิลและฝรั่งเศส กลุ่ม D สหรัฐอเมริกาและสโลวีเนีย กลุ่ม E ตุรกีและแคนาดา กลุ่ม F โดมินิกันและจีน กลุ่ม G เยอรมนีและโปแลนด์ กลุ่ม H เซอร์เบียและญี่ปุ่น สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย จะเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพ ระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568